วันวาเลนไทน์ผมก็ให้กุหลาบ แต่ก็ยังไม่รู้ว่ารักมันเป็นเช่นไร มองดูดอกไม้ที่ข้างนอกหน้าต่าง วาเลนไทน์ปี
อ่ะมาละ เอ้ยมึงเปิดหลอมนี่
โอ้เวลา เวลามาแล้ว ผมเองเอง
เฮ้ย
โอ้วันนี้ผมเมามากเลย
ตะกี้ใครเห็นมาครับท่านผู้ชมไอ้ฮามิกเนี่ยขวาง เคลื่องขวานต่อหน้ากูเลย
เออเป็น what's the man
โอ เค
What's the man you fuck you second day turn
First you stand back.
นี่
Yes.
จะ fuck you
ยุดขุดคำแบบนั้น
อ่ะเปิดไฟ
เมื่อเมื่อร้องไปอู้อู้แบบนี้ใส่ปีละโมดูนะมึงจะโดนปีละโมด่ากลับมาอย่างเมามัน
บอกว่า
ส่วนใหญ่กูจะมาหันปีละโมด่าใครนะ
โอเค โอเค
ไอ้นี่มึงเคยโดนแบบนี้ก่อนในโวลแทงอ่ะมีมันจะมีพวกเกียนอยู่บางตัว มีเทียเอ็กแล้วเอามาอวดแล้วก็มายิงคนในเซิร์ฟโวลแทงกูอ่ะ
อ่า
แล้วมันก็ว่าว่ากูอิจฉาอย่างนั้นนี่ กูว่าอิจฉาหรอกกูมีเทียเก้าแล้ว กูจะไปเอาทำไมเทียสิบ กูเก็บเอาก็ได้วะ กูใจสายเติมเหมือนพวกมัน กูฟ้ามาก็ได้ไอ้เหี้ย
อะไรวะ นี่นะกองไม่พัง
บอกมันมันมันหันมึงจะระเบิดมึงนั่นแหละ
นี่แต่นี่นะกองไม่พัง
แล้วมันหันกูอยู่ใกล้สุดมันเล็งกูเฉย ไอ้มิก มึงเมื่อไรมึงจะโหลดวอลแทงมาเล่นนี่
ไม่รู้เลยร้องเลย
กูก็จะรีวิวไอดีสองรถขังตี ตีถูกลืม
เออนั่น
น่ะ
เออ
แบตกู no แบตกู
บัด ไม่เข้าเหรอเอาน้องก็
ก็พ่อมึงไงไปยุ่งกับสายกูมันเข้าดีๆล่ะ ตอนนี้มันรอดเลยฮะนอ
ไม่เห็น โอ้น่าดูข้างบนดิแม่งชอบชิมมาเลย
สดชื่นก็ผีมึงดิ
นี่แบบหาอาหารอยู่เนี่ยนะหาอาหาร
สดชื่นก็ผีมึงดิ
หาอาหารอาหารเพื่อมูคิงมูคิงไอ
กูปูเฮ็ดก่อนละ
หาหาอาหาร
กูปูเฮ็ดไปละ ไอเชือกกระตุกชิบหาย
ไม่โดน
มึงจะโดดลงมาทำเหี้ยอะไรนักหนาเนี่ย มึงจะเอาขวานหินมาขวางกูแบบ
นะเอาฝ่ายก็ได้นะเราเป็นไปมา
กูว่าคาดกูน่าจะบอกปออ่ะ ปออยู่ปออยู่ อ่ะ คลิปนี้มาทำอะไร ไอ้มิกบอกหน่อย
คลิปนี้มาละมามา
สร้างบ้านเองแล้วก็รวมกับ หาอินฟินิตี้ไปด้วยกัน ส่วนแผนกสร้างบ้านไอ้มิกเลย
ไม่ไหนนะ
มึงนั่นแหละ มึงมึงบอกมึงสร้างบ้านสวยไปเจ๊
ไม่ไม่อยากสร้างไอเวน
มึงสร้างสวยไปเจ๊
หาหามันบ้าอยู่เนี่ยนะ
กูสร้างบันได
น่าจะค่าบันไดหินเธอตัวเลย
มันได้หินไอ้มึง กูจะสร้างมันได้ปีนขึ้นปีนลง
น่าอย่าลืมค่าบันไดนั่นยังก็บันไดหินตัวให้จะสร้างบ้าน
ไม่
อย่าลืมนะ
มึงคาบเองดิ
ยำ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 
นมนมนม ลูตูตูตู
โอเค
เร็วเกต
เดี๋ยวเก็บ
เร็วเกต ลุงตูวิบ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 
เพลงที่ของโลกิ
แฟนผมหยิบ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 บ่ใจนี่ว่ะ
โอเคอ่ะไม่แค่นี้ก็น่าจะพอสร้างบ้านแล้วนะ
ลุงตู่วิบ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  ลุงตู่วิบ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 
นัดครับบันไดหินมายัง
โนไอ้เซฟ มึงคาบเอาเองดิ
ก็ได้วะ
กูจะขึ้นกูจะสร้างบันไดขึ้นลงอ่ะบันไดหมด เย้
ถ้าถ้าจะสร้างในเหมืองคนดีกว่า
ไม่แล้วจะอาศัยในเมืองเลย
ใช่เราจะอาศัยอยู่ในเหมือง
มันมีซิดเสียงเดี๋ยวเขาจะโดนที่ตีฆ่าเลย
ทำเถอะนะ
มึงอย่าตายเพราะอีตีละ
งั้นสร้างบ้านไว้ตรงนี้แล้วกัน
สร้างจุดที่มันปลอดภัยปลอดภัยอย่าขุดมันลึกๆเออสร้างประตูซะ
ประตูกี่ชั้น
อ้าวอยู่ในเหมืองกันล่ะสร้างบ้านในเหมืองแม่งเนี่ย
เออเนี่ย เปิดจะไปสร้างบ้านติดปลอดภัยปลอดภัยตรง
อ้าว
ไม่ เพื่อน
กูมาทำ challenge มึง
ไม่นะเพื่อน
กูมีชีวิตที่สอง ชีวิตที่สองกูมันนั่นมันช่างเหี้ยเหลือเกิน
โอเคเสร็จแล้วลึกมากเลย
ลุงตู่วีบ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  เรียบร้อยแป๊ะเอ็ด แฟนผมอีบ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 
แล้วคนนี้เดี๋ยวก็จะตายแล้ว
กูตายแล้วกูเทพทู มีกูมีการชุบชีวิต
เออ
โจโจ
เสือวนโด
เราสามารถหยุดเวลา
เวลาเอ้ยหยุด
เนี้ย
เอา
เวลาบอกกูมาหยุด
เวนเลยเวลาเวน
เวลาบอกกูบอกเคยล้อไข่
นี่เส้นเลยบ้านใกล้เส้นแล้วนะ
อีเย่
บ้านเราใกล้เส้นแล้วนะ
อีเย่อู้หู
เดี๋ยวก็จะได้ตายอีกรอบนะ นี่ชีวิตก็ตายจริงนะนะสัน
มากูมีการยูกิ
ไอ้สัตว์อิสเทมเดือดตุ๊บ
อีทาม ทำมีมเองมาต้องตัดต่ออะไรทั้งสิ้น
เดี๋ยวตายเลย
คือกูขึ้นบันไดดีๆมาได้ใช่ไหมกูต้องกดหย่อขึ้นเลยไงฮะ บันไดกูต้องกดหย่อขึ้นใช่ไหม นี่คือวิธีขึ้นบันไดที่ถูกต้องเลยเด็กๆกดหย่อขึ้นนั่นเอง
เดี๋ยวชามกำกล้ามากนะ
อะไรมันเลี้ยวตรงไหนวะแค่กดหย่อขึ้นเนี่ย
เหี้ยมากมัน ทิ้งเนี่ยเดี๋ยวจะแช่เหี้ยเหี้ยคือเด็กๆนะ
มึงอะไรมึงขึ้นจะได้อ่ะ
แบบเอเพกไง
มึงมีวิธีไหนดีขึ้นแล้วอย่าบ่ตกมาฮะ
ฮามี
ไหน
เจกายุกิเราก็อันนั้นเราก็
อ๋อแล้วนี่เออปูมึงนี่เหรอ
อะไร
แล้วเพิ่นไข่มึงสั่งเสือนี่มึงทำบ้านแบบนี้วะ อยู่ในความมืดด้วย ทางเข้ามึงสร้างจุดไหนของมึงวะ
ที่จะหาทางเข้าได้จริง
บ้านมันเหี้ยมาก มึงมีแร่ธาตุอยู่ในบ้าน
มีครูอยู่ในบ้าน มีครูอยู่ในบ้านเอง
ขอขอกลับจะทัด โอเคเคลียร์บ้านเส้นเลยมิก
เนี่ยอืมอืม
ไม่อย่าบอกป้อนเลยมิก
เรามีไม้ในตัวนี่เยอะมากเลยนะ
มึงเอาอันไหนเป็นห้องนอนห้องนี่
สร้างไว้บนนู่นน่ะห้องนอน อย่าลืมไปหลาแกะตัวนั้นนะ
นบ
ฝากไปหลาแกะหน่อยสิ
มึงคือแกโดนระบับแปะ
อย่าอย่าคุดต่ออันกับพอแล้วนะจะพูดเหนือสิ เดี๋ยวเสียเดี๋ยวกลัวบันไดไม่พอ
อะไรมึงกูขุดตรง
โอ้ย
กูดูกูขุดแนวตรงนี่
ไอ้เหี้ยหิวข้าววะนัด นัดปิ้งเนื้อให้หน่อยสินัด
อ่ะอันมึงเอาอันนี้ไป
โฟแนนไหม มันมีแล้วนัด
กูจะขึ้นไปฆ่าแกะ
เออ
เอองั้นกูขโมยมันอืม กูเอาเองมันกูไปละ
บายนัด
ไปหลาแกะ
นัดกินกับมาถ้ากินกับมาที่จะบอกว่าบ้านเหี้ยอะไรวะเนี่ย
ขอมึงอยู่ได้ขอ มันจะมีแก้ฆ่ากูหรือมึงพอในเขือกกูเนี่ยไอ้มิก
ไม่รู้สิมันน่าจะมีบ้าง
มีบ้านหามึงดูบนท้องฟ้าท้องฟ้าแจ่มใสมืดครึ้มไปด้วยเมฆ
มันก็ไม่มี
ท้องฟ้าแจ่มใสมืดครึ้มไปด้วยเมฆ ของ
ยิงหันหลังไปดูนั่นอะไรข้างหลังยิงอ่ะนั่น
บ้านพ่อ มึงฆ่าป้าเพื่อ
เทียได้เผาอะไรเยอะแยะไงนะ
ไอ้นี่มึงจะแยกโซนไงวะด้านบนนี่เผาเนื้อตรง
เออด้านบนเผาเนื้อบ้านหลัง
ไอ้ไอ้ตรงกลางเผา
ด้านกลางเผาแหล่
ไอ้ไอ้รูปสุดเนี่ยมันเอาไว้เผาเหี้ยเลย
ด้าน เอาไว้เผาว่านั่นพวกโคโตสโตนอะไรพวกเนี้ยนั่น
ไม่ไม่ไม่ เฮ้ยไอ้มิก คุณจะตกแต่งยังไงปืนอ่ะไอ้มิกมึงดู
อืม
ตกแต่งพืชยังไงคือสวย
อืม
นี่คือสูตรลับของกูอย่างแรกมึงเผาหิน เพื่อเป็น stone มึงตีก่อน อย่างแรกนี่ไอ้มิกมึงได้ stone มาแล้วมึงดูในเครื่องเนี่ยมึงดู เอาอันนี้เข้าไป ขโมยถ่านแป๊บ ขอถ่านหน่อยน่า เนี่ยที่สองเอาคอมเอาเนี่ยไปยัดใน furnace
ปิ้งในเวอร์ชันนี้มันเผาไม่ได้เพื่อนนั่น
ไอ้ซัด เอ้า เดี๋ยว
เอาจริงนะ จริงๆนะ มันเผาไม่ได้
เอ้า ในเวอร์ชันใหม่มันยังเผาได้วะ
เวอร์ชันเก่ามันเผาไม่ได้มันไม่
แล้วมันไปขโมยมาจากไหนวะหรือเสกเอาอย่างเดียวเหรอ
เออ
เว้ย ไม้คาบแย่วะ
เดี๋ยว
กูสาวความอยู่เขายังไม่สาว
นะกูนะในมันอยู่มันทำได้อะผมเคยทำเลย
กูทำไอ้นี่หรอก
จะทำปืนบ้านเต็มเลยนะนะอันอ่างของเต็มเลย
อู้ เป็นกูกูเอาไปเนี่ยไอ้นี่เตาเผาเล็ก
ถ้าจะเอาไปทำอะไร
ก็เตาเผาเนื้อ
แต่เขาเนื้อมัน
ต้องใจมาก
ต้องใจไหมเนาะมันก็หิน
เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ทนไหวละ กูเกลียดกาเวล โอ้ my god
อย่าบอกที่เอาไปทำมัน นะ
กูเกลียดกาเวล ไอดอลไล่กาเวล อ่ะก็ดีทุกคนจะเบื่อฟังเสียงไกลระดับเอเปก <laughs> ได้ยินกันหรือเปล่า ได้ยินเสียงสเกลละ
น่าพอละอย่ายกเลิกการพูดเถอะ
หมาไอ้เม็ก มึงอยากโดนนี่ เดี๋ยวกูจะระเบิดแม่งทิ้งนะมึงคอยดู
ไม่รู้เดี๋ยวไอ้นัทพูดแล้ว
เดี๋ยวกูจะระเบิดแม่งให้มึงดู
ออกมาแล้วนัทออกมา
กูจะพูดกาเวลก่อน
น่าเร็วๆออกมาเนี่ย
ทำร้ายกาเวลก่อนในห้าง ปืนนี่มันต้องอูดแล้วเอาปืนแบบดังเดิมของมันนี่แหละ
นี่ที่ทำห้องอะไรเนี่ย
นอนนี่
ไม่ห้องนอนเราจะพูดลึกไปอีกหรือว่า
คุย ห้องเก็บของห้องเก็บของ
ไม่ห้องครับ
นี่คือกูปลูกเนี่ยกูมีแต่ต้นไม้โง่ๆอันหนึ่งเนี่ย
ถ้ามีซีดเราก็มีซีดอันนั้น
อ๋อมีซีดเหรอ
ถ้ามีซีดเอาเราเราก็ซีด
นั่นไหนห้องเก็บของมึง
ห้องห้องเก็บของเดี๋ยวเขาก็ ตรงข้างๆนี่
นบครับมันนี่แม่งเลย นี่นี่ห้องเก็บของเขาจะแยกเป็นโซนอีกโซนหนึ่งเดี๋ยวกูไปย่างห้องเก็บของ
บ้านใจชิบหาย
เดี๋ยวกูไปทำอีกโซนหนึ่งห้องเก็บของ
ฝากก่อนนะบ้านใหญ่ชิบหายเลย
เดี๋ยวกูไปทำอีกห้องหนึ่ง
อืม
เราต้องตามหาเลยแล้ววะนี่
อันนี้คือคลิปสร้างบ้านที่สร้างสรรค์นะ
เอาอันขอปิดคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะ